ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่าพอเพียง จิตเพียงพอไม่ก่อทุกข์หยุดความโลภ ไร้ประโยชน์อย่าเปรียบเทียบเตรียมใจไว้ ตราบยังมีชีวิตอยู่สู้ต่อไป หากจิตใจยังไม่ท้อก็พอดี พอใจในสิ่งที่ตนมีและยินดีในสิ่งที่ตนได้ เพราะในปัจจุบันนี้ชีวิต เราจะให้มีมากกว่าที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมันก็เป็นไปไม่ได้ หรือจะให้ได้ในสิ่งที่เราควรจะได้ในปัจจุบันนี้โดยทันทีมันก็เป็นไปไม่ได้ ให้คิดแต่ว่าเราได้สร้างเหตุปัจจัยไว้แค่นี้ชีวิตเราจึงมีอยู่เท่านี้ แต่ก็ต้องมุ่งมั่นพยายามสรรสร้างชีวิตให้มีคุณค่าอย่าหยุด ซึ่งอนาคตชีวิตเราจะมีอะไรอะไรเท่าไหร่ ก็อยู่ที่เราเป็นผู้สร้างเป็นผู้กำหนดเองในปัจจุบันนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว มันเป็นหลักของเหตุและผล เหตุก่อไว้เท่าไหร่ก็จะต้องรับผล ในเหตุที่ตนได้ก่อไว้เท่านั้นไม่มีขาดไม่มีเกิน เพราะฉะนั้นแล้วจะทุกข์หรือจะทุกข์จะร้อนไปทำไมล่ะ หรือจะเปรียบเทียบคนอื่น เขาทำไมให้จิตใจเราเกิดความทุกข์เล่า ผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลกก็คือผู้ที่พอใจในสิ่งที่ตนมีในปัจจุบันและใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนี้ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะอดีตผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้อีกแล้ว อนาคตมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนมันยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็ อยู่ที่เราว่าจะยอมรับหรือจะใช้ชีวิตอยู่กับ ชีวิตตนเองยังไง เพราะว่าปัจจุบันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่นั่นแหละคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราแล้ว เรากำหนดชีวิตของเราเองเพราะฉะนั้นแล้วจงทำปัจจุบันนี้ให้ดีซะ และอนาคตก็จะดีเองเชื่อเถอะ ถ้าพอใจชีวิตก็ไร้ปัญหา เปรียบดังว่าชีพเกิดมาไม่ติดลบ ไม่โลภอยากพาจิตใจให้สงบ จะสยบซึ่งปัญหาอย่าหลงทาง วางจิตใจให้เป็นกลางอย่างสร้างสรรค์ ปัจจุบันจงตั้งใจให้รีบสร้าง ทุกปัญหาจงตัดใจให้ปล่อยวาง จึงมีทางให้เรานั้นได้ก้าวเดิน ทุกเรื่องคงไม่เกินเราจะรับไหว ใจเพียงพอก็อยู่ได้ไม่เก้อเขิน พระพุทธเป็นบรรทัดฐานนำทางเดิน คงไม่เกินความสามารถต่อจากนี้ไป ไม่เปรียบเทียบเหยียบหยามใครให้ใจทุกข์ มาประยุกต์หยุดดราม่าก้าวหน้าได้ จะผ่านพ้นทุกปัญหาอย่างง่ายดาย หากพอใจกับในสิ่งที่ตนมี ชีวิตนี้จะดูดีมีคุณค่า จงศรัทธาทุกเวลาต่อจากนี้ จงมองโลกด้วยจิตใจในแง่ดี สิ่งที่มีคือของขวัญอย่างความพอใจ เหนืออื่นใดเปรียบสิ่งใด ที่มีค่า เท่าชีวิตจิตศรัทธาหามีไม่ ถ้าเพียงพอก็เลิกฝันฉันพอใจ ก้าวต่อไปมีแต่สุขถ้าหยุดเป็น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร